หลังจากที่ดีเจแมน พัฒนพลนะครับออกมาสัมภาษณ์ไปล่าสุดเกี่ยวกับเรื่อง Forex-3D แล้วก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เครียดทุกวันนะ ตลอด 9 เดือนที่ผ่านมาไม่มีงานเข้ามาเลย ทางด้านของคุณปราปต์ปฎลคนที่ถูกโยงไปเอี่ยวในคดี Forex เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้รีโพสต์ข้อความของดีเจแมนลงใน Facebook ส่วนตัว แล้วเขียนข้อความร่ายยาวเลยว่า น้องชาย ในฐานะที่เราเคยร่วมงานกัน เป็นพี่เป็นน้องร่วมอาชีพในวงการบันเทิงด้วยกัน พี่เข้าใจเลยว่าการต้องได้รับผลกระทบไม่มีงาน ต้องถูกตราหน้าว่าขี้โกง ต้องถูกพิพากษาจากสังคม จากคนที่ไม่รู้จักตัวตนของเราดีพอมันเป็นอย่างไร นับประสาอะไรกับน้อง ดูพี่สิ ธุรกิจนี้คืออะไร ไม่รู้เลย ไม่เคยรู้จักทั้งธุรกิจ ไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเจ้าของธุรกิจ ไม่เคยลงทุน หรือได้รับผลประโยชน์ใดๆจากธุรกิจ และ Forex-3D เลย พูดง่ายๆคือ ไม่มีซีนที่ตัวเองไปเกี่ยวข้องในเรื่องละครเรื่องนี้เลยตั้งแต่แรก ชีวิตยังพังขนาดนี้ทำให้พี่ต้องออกมาเปิดหน้าต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตนเอง เข้าใจเลยว่าน้องจะต้องทุกข์ใจขนาดไหน ชีวิตต้องเจอกับอะไรบ้าง
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ